อรุณสวัสดิ์ เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มนุษย์จะยืนหยัดท่ามกลางฟ้าดิน รากฐานย่อมอยู่ที่จิต น้ำสงบนิ่งจึงใสกระจ่าง ใจว่างจึงเปิดรับเต้าได้ จากเนื้อหา ชำระล้างจิตใจให้ไร้จุดด่างพร้อยได้ไหม ชำระล้างในที่นี้หมายถึง ล้างให้สะอาดและจัดการให้เป็นระเบียบ จิตใจในที่นี้หมายถึงกระจกอันน่าทึ่งมหัศจรรย์ ประโยคนี้หมายความว่า จิตใจมนุษย์เปรียบได้ดั่งกระจกใส เมื่อภายในไร้มลทิน ก็สามารถสะท้อนทุกสิ่งภายนอกได้ชัดเจนแม่นยำ แต่เมื่อเกิดความอยากมากมาย ใจย่อมมัวหมอง ปัญญาดั่งกระจกใสจึงไม่อาจสะท้อนอย่างชัดกระจ่างได้อีก ดังนั้นเราจึงต้องตระหนักรู้อยู่เสมอ ชำระจิตใจในทุกวัน เมื่อใจใสสะอาดย่อมเชื่อมถึงเทพได้ นี่แหละคือความหมายของคำว่าชำระล้างจิตใจให้ไร้จุดด่างพร้อยได้ไหม ใจความสำคัญของประโยคนี้คือการบำรุงจิต ข้อหนึ่ง ทำไมต้องชำระจิตใจให้ใสสะอาด ในบทที่ ห้าสิบแปด ของเต้าเต๋อจิงกล่าวว่า ธรรมะพลิกกลับเป็นอธรรม ความดีกลายเป็นความชั่ว ผู้คนฉงนมาช้านาน มนุษย์มีอายุเพียงร้อยปี จึงโหยหาการมีชีวิต หวาดกลัวความตาย และอยากรักษาความมั่นคงไว้ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ แต่ฟ้าดินหมุนเปลี่ยน ดวงดาวย่อมเคลื่อนไป ฤดูกาลเปลี่ยนแปลไม่สิ้นสุด ชีวิตก็มีเกิด แก่ เจ็บ ตาย ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นล้วนไม่จีรัง ทว่ากฎเกณฑ์ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น กลับเป็นสิ่งนิรันดร์ ฉะนั้นหากเราจะต้องสังเกตเห็นกฎนิรันดร์นี้ให้ชัด ก็จำเป็นต้องชำระล้างความคิดหลงผิดที่บดบังปัญญาให้สลายหายไป คำว่าชำระล้างมิได้หมายถึงการกำจัดความคิดให้หมดสิ้น แต่คือการตระหนักรู้ของการเกิดและดับของความคิดด้วยการถามตนเองว่า ความคิดนี้ผุดขึ้นมาด้วยเหตุใด และจะส่งผลอย่างไรบ้าง เมื่อเห็นเหตุและผลชัดเจน จึงต้องเคารพต่อชีวิต มนุษย์จึงมีวินัยในตนเองโดยไม่ต้องบังคับ ข้อสอง แล้วจะชำระจิตใจได้อย่างไร การชำระล้างจิตใจไม่ใช่เพื่อไม่ให้เกิดความคิด ลมพัดโหม คลื่นซัดกระหน่ำ สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติ เมื่อสายลมโหมกระหน่ำ แต่ไม่อยากให้คลื่นกระเพื่อมนั้น เป็นความคิดที่เหิมเกริมหลงผิด เต้าเต๋อจิงบทที่สิบหกกล่าวว่า เข้าถึงสุดขั้วแห่งความว่างเปล่า รักษาความสงบนิ่งไว้ คำว่าว่างเปล่าในที่นี้ ไม่ใช่ว่างเปล่าจนไม่มีอะไร แต่หมายถึงความไม่มีตัวฉันเข้าไปตัดสิน จึงสามารถให้อภัย โอบอุ้ม และยอมรับทุกสิ่งได้ ดังนั้นวิธีการชำระจิตใจคือการไม่ยึดติด หมายความว่าใช้การตระหนักรู้ถึงความคิดที่ผุดขึ้น คือการมองเห็นแต่ไม่ไหลตาม ไม่ไหลตามนี้เอง คือปัญญาและเป็นความอิสระภายใน เพราะฉะนั้น ล้างกระจกล้ำลึกให้ไร้มลทิน จึงเป็นเคล็ดลับแห่งการฝึกตน การฝึกวิชาแห่งการชำระล้างนี้ คือการวิริยะบากบั่นอย่างแท้จริง เมื่อความเพียรบรรลุ น้ำก็สงบนิ่งจนใสกระจ่าง ใจว่างเปล่าก็เปิดรับเต้าโดยธรรมชาติ อรุณสวัสดิ์ ชีวิตมีไว้มิใช่ให้ใช้อย่างรีบเร่งร้อนรน แต่จะต้องไปสัมผัสถึงความรู้สึกในขณะที่เดินทาง เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาและท้องนภา สงบนิ่งคือกระจกสะท้อนใจของฉัน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางผลได้ผลเสีย เพียงมีหนึ่งจิตแห่งความดีงาม ก็เพียงพอจะสร้างความสุขได้ยาวนาน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา เรามักจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด